สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที วี อยู่ที่ร้านอาหาร ระเบียงทะเลบางปู เดี๋ยววันนี้เราจะเที่ยวย่านๆบางปู แต่ที่ไหนบ้างเพื่อนๆติดตามชมนะครับ มาดูหน้าตาอาหารของ ทางร้านระเบียงทะเล อันนี้ที่เราสั่งไปนะครับ ผัดผักรวมมิตร เส้นหมี่ผัดซอสกะปิ ส้มตำปูม้า ข้าวผัดปูจานเล็ก เดี๋ยวยังไง ขอทานอาหารแป๊บหนึ่งแล้ว เจอกันครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่ สถานตากอากาศบางปู เป็นสะพานที่ ยื่นลงไปในทะเล ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นไหม ปลาตีน อันนี้เป็นป่ากงกลาง นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศ สถานตากอากาศบางปู เมื่อก่อนนี้จะมีนกนางนวล แต่ตอนนี้ หาไม่เจอเลยเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว เห็นนกละ มีอยู่มีอยู่กลุ่มหนึ่ง ไกลๆตรงนู้นน่ะ ประมาณสัก สี่ตัวตัวใหญ่ๆอยู่แต่ว่า ไม่น่าจะใช่นกนางนวล เหมือนจะเป็นนกคล้ายๆนกกระยางหรือนก อะไรสักอย่างหนึ่งขายาวๆ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่เป็น เอกลักษณ์ของบางปูก็คือปลาตีน แต่ว่าบริเวณด้านนอกเนี่ยจะไม่เห็นปลาตีน จะเจอได้ก็อยู่ด้านใน ปากกงกลางด้านนู้น เมื่อกี้เดินผ่านมายังพอ มีให้เห็นบ้าง อันนี้มาดูอีกด้านหนึ่งของสะพาน ไกลๆนู้นลงไปก็จะเป็นแถบชลบุรีครับเพื่อนๆ วันที่มานี่เป็นวันอาทิตย์ก็ คนมาเที่ยวเยอะอยู่ ดูครับ อันนี้ ด้านปลายสะพาน ตรงศาลาสุขใจนี่เขาจะมีร้านอาหารนะ ชื่อว่าร้านอาหารศาลาสุขใจ ถ้าเพื่อนๆจอดรถก็จะมีรถรับส่ง จากที่จอดรถมาที่ร้านอาหาร เนี่ยครับที่ เราเห็นไกลๆตรงนู้นน่ะจะเป็นต้นสะพาน แล้วก็เป็นที่จอดรถด้วย เราก็เดินมา เนี่ย ถึงตรงนี้ปลายสะพานก็จะมีรถรับส่ง มีร้านขายน้ำอยู่ตรง ข้างๆ สะพานด้วยเพื่อนๆ อันนี้บรรยากาศด้านในศาลาสุขใจครับเพื่อนๆ มีร้านค้าด้วย เดี๋ยวจะนั่งรถ กลับไปที่ลานจอดรถครับ ขอบคุณครับ อันนี้ครับตรง ด้านหน้าเขาจะมีของขายด้วยเพื่อนๆ ลานจอดรถ จะอยู่ด้านหน้าจอดฟรีครับเพื่อนๆ เรามาแวะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ห้อยขาลมเล ตอนที่ เดินทางไปบางปูขับรถผ่านเห็น คนมาจอดรถ คนมากินเยอะมาก ขากลับเลยลองแวะดูหน่อยว่าเป็นยังไง เข้าไปในร้านกันครับ อันนี้ครับทางเข้าร้าน อันนี้ลูกชิ้น ลูกใหญ่มาก ร้านจะเป็น ซุ้มๆยื่นลงไป อยู่ในบ่อน้ำ
งั้นพี่ฝากเสียบนี่ก่อนสี่สิบห้าพี่เก็บ ให้ไปนั่งห้อยขาตรงโน้น ห้อยขาไม่จะห้อยหัว
อันนี้บรรยากาศภายในร้านจะเป็น ซุ้มๆ เดี๋ยวเราลองเลือกที่นั่งดู ทางร้านเขามีจุด ให้ถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วย พาเดินชมบรรยากาศภายในร้านกัน บรรยากาศดีน่านั่ง อันนี้เมนูของที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวก็จะชามละประมาณยี่สิบบาท มีขนมจีนน้ำยา ยี่สิบ บาท แล้วก็มีพวกอาหารอีสานนะ ส้มตำ ด้านหลังก็จะเป็นพวกเมนู ลูกชิ้น ยักษ์ ยำลูกชิ้น ยำต่างๆ แล้วก็ของทอด น้ำดื่มเป็นบุฟเฟ่ต์คนละสามสิบเก้าบาท เติมไม่อั้น น้ำดื่มทางร้านก็จะคิดหัวละสามสิบเก้าบาท เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ ไม่จำกัดเวลาแต่ว่า ต้องทานได้เฉพาะภายในร้านเท่านั้น ห้ามนำกลับบ้าน ห้ามนำออกไปนอกร้าน จะมีน้ำโอเลี้ยง เก๊กฮวย น้ำกระเจี๊ยบ ชานมเย็นแล้วก็ชาเขียว ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว อันนี้เส้นเล็กน้ำ ลูกชิ้นหมู ลูกใหญ่มาก แล้วก็อีกชามหนึ่งสั่ง เป็นเล็กแห้ง เอกลักษณ์ของทางร้านเขาก็คือลูกชิ้นลูกใหญ่ๆแบบเนี้ย เป็นลูกชิ้นยักษ์ เดี๋ยวชิมน้ำซุปว่าเขาปรุงมายัง อืม น้ำซุปอะเขาไม่ได้ปรุงแต่ว่า น้ำซุปรสชาติอร่อย ชิมเส้น อืม ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละ แต่ว่าเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือลูกชิ้นเขาจะเป็นลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวชิมลูกชิ้นดู ลูกชิ้นอร่อย อืม ขอทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยว เจอกันครับเพื่อนๆ วันนี้เราอุดหนุนทางร้านไปคือ สั่งก๋วยเตี๋ยวสองชาม ชามละยี่สิบบาท ขนมถ้วยหนึ่งชุด ยี่สิบห้าบาท น้ำบุฟเฟ่หนึ่งที่สามสิบเก้าบาท วันนี้ขอจบคลิปบางปูเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามช่องเรา และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ